เทศบาลเมืองแม่โจ้ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองแม่โจ้ ได้รับงบสนับสนุนจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ หนึ่งในผู้ได้รับการช่วยเหลือคือ นายธงชัยกล้าแก่น ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับหนึ่ง หมู่ สี่ ชุมชนแพะป่าห้า อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเดิมอยู่ในสภาพทรุดโทรม หลังคารั่วซึม ถูกปลวกกัดกิน ไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยของผู้พิการ เทศบาลเมืองแม่โจ้จึงได้เสนอขอรับงบประมาณสนับสนุนจำนวน ห้าหมื่น บาทถ้วน จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพื่อซ่อมแซมหลังคา และปรับปรุงโครงสร้างบ้านให้แข็งแรง ปลอดภัย และน่าอยู่ หลังจากดำเนินการปรับปรุงแล้ว บ้านหลังนี้ได้ถูกส่งมอบอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณปราณีศรีสุพิง ผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ สาขาสันทราย เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์โครงการ และนางทัศนีทิปนี นายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และชุมชน ร่วมเป็นสักขีพยาน
เจ้า ธอสค่ะมีโครงการซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ด้อยโอกาสนะคะผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะเขาก็เลยจัดทำโครงการนี้มาแล้วก็เลือกนะคะอันประชาชนในชุมชนเทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะเพื่อซ่อมหลังคาบ้านให้เปิ้นได้อยู่ดีกินดีเจ้า
ได้มาช่วย คุณธงชัยกล้าแก่นครับ ซ่อมหลังคาบ้านครับ ผมก็ภูมิอกภูมิใจครับ อยากไปได้ <laughs> ว่าแล้วครับ
เจ้ามาซ่อมฮื้อเนาะค่ะตั้งธนาคารด้วยเนาะขอบคุณต้องขอบคุณธนาคารด้วยที่เพิ่นมาซ่อมบ้านให้เรานะเจ้า ในนามของเทศบาลเมืองแม่โจ้นะเจ้าแล้วก็ รู้สึกขอบคุณนักๆนะเจ้าที่ทางธนาคารอสนะ มาสร้างและซ่อมบ้านให้เพื่อคนในชุมชนนะเจ้าที่ ที่เปิ้นค่อนข้างจะเป็นผู้ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองยากแล้วก็เป็น มีโอกาสนะเจ้าหลังคารั่วอย่างเงี้ยนะเจ้าหรือว่าบางบ้านก็ น้ำท่วมอย่างทอสก็เข้ามาปรับปรุงดูแลให้เป็นโครงการที่ดีในนามของเทศบาลเมืองแม่โจ้และพี่น้องในชุมชนของเมืองแม่โจ้ก็รู้สึกขอบคุณทางธนาคารนักๆนะเจ้าขอบพระคุณนักๆเจ้า
อ่า
เสียงแห่งความสุขของผู้ได้รับบ้านใหม่ คือแรงใจสำคัญให้เทศบาลเมืองแม่โจ้เดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนต่อไป เทศบาลเมืองแม่โจ้ เติมใจให้บริการ เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพื่อสร้างเมืองแม่โจ้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นไป